สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านสู่ธุรกิจจอยแอน์คอยครับผมมั่นใจครับว่าสิ่งที่ทุกคนเข้ามาสู่งานนี้ท่านจะได้พบกับความหลากหลายของความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จจากผู้คนความสำเร็จของระบบที่ทำให้ผู้คนสำเร็จหรือความสำเร็จจากความมุ่งมั่นผมมั่นใจครับว่าวันนี้สิ่งที่บริษัทได้สร้างขึ้นกำลังตอบสนอง ทุกความต้องการความคาดหวังของผู้คนในสังคมที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบผลและมั่นคงที่ทำให้ทุกท่านมีชีวิตที่ดีขึ้นจากแนวความคิดที่ว่าโอกาสทางอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคงสิ่งเหล่านี้ที่เราได้สร้างขึ้นต่อเวลา9ปีเราได้ยึดมั่นเป็นแนวทางผมและผู้บริหารทุกท่านเราได้พยายามหาความหลากหลายของสินค้า ก่อให้เกิดเครื่องมือที่สามารถทําให้ทุกคนนั้นสามารถต่อยอดธุรกิจทําให้เกิดการขยายตัวอย่างมากมายวันนี้เครื่องมือมากมายไม่ว่าจะเป็นธุรีออนไลน์สาขาทุกที่ที่อยู่ตามภูมิภาคและมีระบบอุรมที่ทําให้ทุกคนนั้นสําเร็จโดยง่ายทั้งหมดนี้เป็นองค์ประกอบที่ทําให้ผู้คนประสบผลจากเครื่องมือที่บริษัทสร้างที่จะส่งผลและต่อยอดทําให้ทุกคนนั้นใช้เป็นโอกาสทางอาชีพ แต่ยังต้องพึ่งพาความมุ่งมั่นและความขยันและการเรียนรู้ของท่านนั่นแหละครับที่ผมอยากให้ท่านสังเกตตรงที่ว่าถ้าปกติคนเก่งคงสําเร็จโดยไม่ยากแต่อะไรครับที่ทําให้คนไม่เก่งสําเร็จได้จากนี้ไปเป็นภาร,รกิจที่ผมอยากทําให้บริษัทนี้เป็นโอกาสสําหรับผู้คนในการสร้างอาชีพจริงๆโอกาสที่จะเกิดขึ้นมากมายจากการที่ผมได้คิดเอาทุกเรื่องมารวมกันจากคําว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กซึ่งปัจจุบันมีผู้คน กำลังให้ความนิยมแพร่หลายเพราะว่าสามารถเชื่อมโยงกันได้เป็นเครือข่ายคําพูดที่ว่าผู้คนอยู่ที่ไหนเงินก็อยู่ที่นั่นที่ไหนมีคนที่นั่นมีเงินวันนี้เน็ตเวิร์กที่ขยายตัวทําให้ก่อเกิดไรายได้ผมมั่นใจครับว่าที่นี่เรากลังสร้างเน็ตเวิร์กที่เอาเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กเอาเรื่องของเทคโนโลยีเอาเรื่องสินค้ามาอยู่ที่เดียวกันมารวมกันเป็นหนึ่งเพื่อทําให้ทุกคนนั้นสําเร็จโดยไม่ยาก และรวมถึงองค์ความรู้ทักษะต่างๆที่อยู่ในที่เดียวกันสิ่งที่ผมพูดนี้คงไม่ต้องพิสูจน์อะรามากนั่นคือความตั้งใจอย่างมุ่งมั่นและแท้จริงที่เราอยากปรารถนาให้เกิดขึ้นกับทุกคนไม่ว่าใครก็แล้วแต่ในสังคมนี้ที่ท่านมีความต้องการมีความคาดหวังความมั่นคงและความเป็นดีอยู่ดีจะทําให้ท่านนั้นสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถหาได้ไม่ยากครับที่นี่ที่จอนคอย